และจากประสบการณ์ของปาล์มที่แบบว่าเคย
อือหือ
ทำ IF มาอะไรเงี้ยรู้สึกทรมานไหม
ต้องเข้าใจก่อนว่า Intermittent Fasting ก็มี intermittent feeding นะจ๊ะ <laughs> มันไม่ได้แปลว่าเราอด
อ่า
มันแปลว่าเรากินเป็นบางช่วง
อืม
คือแปลว่าอดเป็นบางช่วงดีกว่า เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่าอดอาหาร
อืมอืมอืม อ่า
IF ไม่ได้แปลว่าอดอาหาร เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วชีวิตคนเราสามารถอยู่ได้
อยู่ได้แบบสบาย
สบายสบายอะถ้าช่วงที่ฟิตฟิตอย่างนี้นะ สมมติว่าถ้าช่วงที่เคยทำที่เหมือนกับแบบตั้งใจจะลดน้ำหนักเลยอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะ18 6ก็คือกินแค่6
ๆอืม
ก็คือเช่นกิน10โมงเช้าเลิก4โมงเย็นก็คือกินแค่ 6ชั่วโมงแล้วก็หยุด18ชั่วโมง
อืม อืม
อย่างเงี้ย บางวันอาจจะสลับที่20กับ4ก็จะใกล้เคียงกับ OMAD แล้วก็คือจะใกล้เคียงกับ one meal a day
อืม
แต่อย่างที่บอกไปก็คือใจจริงถ้าสำหรับคนที่จะเริ่มอ่ะควรจะเริ่มในเวลาที่เราถนัดหมายถึงว่าในเวลาที่เราสะดวกจะทำก่อนเสร็จแล้วเราค่อยๆเพิ่มไปก็ได้
อืมอืม อ่า
แรกๆเราอาจจะทำแบบ8กิน8หยุดกิน16
อืมอืม
ซึ่งจริงๆอันนี้มันจะใกล้เคียงกับชีวิตคนปกติมากนะถ้าเราไม่ติดขนมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ยกเว้นว่าเราจะติดขนมก่อนนอนเท่านั้นแหละ 8 กับ16นี่มันจะใกล้เคียงกับชีวิตคนปกติมากอยู่แล้ว
อืมอืม อ่า
แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเพิ่มชั่วโมงเข้าไป
อืม